เม้าท์แซ่ด ม่ายสาวเคยปีนต้นงิ้ว มีไฮโซขายขนมจีบ เปย์ไม่ยั้งทั้งที่มีเมียแล้ว ม่ายสาวงานเริ่มป่าปายครับ มีไฮโซหนุ่มมาขายขนมจีบ เปย์ไม่ยั้งแต่มีเมียแล้ว ด้านม่ายสาวเองครับยังเล่นตัว ไม่กล้ากลับไปปีนต้นงิ้วเหมือนตอนสาวๆ เลยแอบหลอกกินของเปย์ไปก่อน ดังสุภาษิตที่ว่า ผู้หมดเป็นแสนแขนไม่ได้จับ กลายเป็นเผือกร้อนๆครับให้ชาวเน็ตได้ฝึกสมองประลองปัญญากันอีกแล้วครับสำหรับปริศนาของเจ๊มอย108ม่ายสาวครับมีหนุ่มไฮโซมาขายขนมจีบครับแต่หนุ่มมีเมียอยู่แล้วโดยบอกใบ้มาว่าม่ายสาวคนนี้เริ่มมีงานป่าปายไม่รุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนเรื่องความรักถือว่าเธออาภัพจัด เกิดมาสวยแต่หาสามีดีไม่ได้หลังจากกลายเป็นม่ายชีวิตชีวาก็เหมือนจะแฮปปี้แต่ความจริงแล้วแค่สร้างภาพเพื่อกลบเกลื่อนให้ผัวเก่าเห็นว่าไม่มีมึงกูก็อยู่ได้โดยมีสายเล่าครับว่าตอนนี้ม่ายสาวกำลังคั่วอยู่กับเพื่อนตัวเองซึ่งเหมือนจะรวยแต่ก็ไม่เชิงเพราะผัวเก่าม่ายสาวรวยกว่าหน่อย อย่างไรก็ตามครับผู้คนนี้เรื่องเปย์ไม่เป็นสองรองใคร และก็คิดไกลอยากได้ดาราสาวมาเป็นเมียอีกคน ทุกวันนี้ครับหนุ่มไฮโซตามม่ายสาวเป็นว่าเล่นกระเป๋าไหนเขาว่าดีแบรนด์เนมอะไรกำลังฮิตฮีก็ซื้อเปย์ให้แต่ม่ายสาวยังลีลาเล่นตัวอยู่เพราะรู้ทั้งรู้ว่าผู้มีเมียแล้วบทจะกลับไปปีนต้นงิ้วเหมือนตอนสาวๆก็กลัวสังคมจะรังเกียจทุกวันนี้ม่ายสาวเลยหลบๆซ่อนๆแอบหลอกกินไปก่อนเหมือนสุภาษิตที่ว่าผู้หมดเป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับงานนี้ครับใครอยากฝึกสมองประลองปัญญากันดูครับลองตอบเข้ามา ขาเม้าท์ขาเผือกอย่างแอดมินครับรอฟังอยู่เด้อถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara เพื่อที่คุณนั้นครับจะไม่ได้พลาดข่าวสารการอัปเดตของวงการบันเทิงแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ